สวัสดีชาว Socialcam ครับผม วันนี้ผมก็จะมีมายากลมาให้ดูกันนะจ๊ะ จุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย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 ยะเฮ้ย เฮ้ย ครับผม เอ่อแล้วเราจะใส่หน้ากากทำไม อ่าโอ้โห หน้าบานด้วยเฮ้ย ครับผมก็จะมีมายากลง่ายๆมาให้ดูกันนะครับ นี่เลย ผมจะเสกเหรียญยัดเข้าไปในลูกกระตานะ และโผล่ข้างหลังนะฮะไอ้ชุบ ดูกันให้ดีๆ มีที่นี่ที่เดียว เออ เออ โอ้โห ลูกกระตา หายไปแล้ว เฮ้ย มึงนี้ก็ไม่มี หายไปได้ยังไง ดูนะฮะ ผมจะมาจากหลังใบหู เฮ้ยจุ๊บ เอ้ยจุ๊บอ้า มาแล้ว โอ้โห ทำได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย สุดยอดเจ๋งๆเลยรถเพี้ย ครับผม ผมอยากจะบอกว่าจะมีคลิปเต้นให้ได้ดูกันเร็วๆนี้ด้วย อื้อหือทรงผมจุกกุยมาก ปิดไว้ดีกว่า ครับ เพื่อไม่ให้แก้เหงาผมเลยเอาคลิปมายากล อันนี้มาดูนะฮะ ให้ดูความปัญญาอ่อนของผมนะฮะ คือไม่มีอะไรทำอยากให้ทุกคนได้ติดตามเพื่อให้หายคิดถึงกัน ก็จะลงบ่อยๆ ลงเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนเพราะผมเริ่มง่วงแล้วเพิ่งกลับมาถึงบ้านเอง ไปละ ไว้ไว สวัสดีครับ แจ้